สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับกฎแปลกๆเฝ้าบ้านคนเดียวตอนตีสามจะมีเรื่องหลอนอะไรบ้างนั้น ฝากทุกคนช่วยกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์และคลิปหน้าอย่าพวกเราทำกฎแปลกๆอะไรอีกสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
ครับ Official
บ้านเราไอ้เกตรออยู่ที่ไม่ใช่เคียวยาแต่คือเกตสวัสดีครับเพื่อนกลับบ้านมาแล้วเว้ยเชื่อเปิดประตูเลยเอานี่ฉันซื้อมาให้แล้วกระดาษชำระเอาไป
เฮ้ยดีมาก
ทำไมเวลานายซื้อใช้แบบแค่เลยนะเวลาสั่งฉันไปซื้อทีอันอันนึงแบบทีเดียวสามม้วนเลยทำไมต้องเป็นงั้นวะทำไมมันไม่ซื้อทีละม้วน
เอ้ามันมัน มันมีโปรโมชั่นด้วย
อ๋อที่ซื้อสามอันทีเดียวเลยเพราะว่ามันมีโปรโมชั่นใช่ปะ
อย่าซะ
อย่างนี้เองเฮ้ยนี่ ฉันเจองานที่ฉันจะทำได้แล้วอ่ะเพื่อนโถฉันกว่าจะหางานได้ช่วงนี้ฉันไม่มีเงินเลยเนี่ยดูนะมันเขียนว่ารับสมัครคนเฝ้าบ้านหนึ่งคนเท่านั้นให้ค่าจ้าง
อะไร
หนึ่งหมื่น บาทต่อวันต่อคืน
ฮะ
เหตุที่ต้องรับคนก็เพราะว่าฉันเจ้าของบ้านจะไม่อยู่บ้านหนึ่งวันฉันเป็นคนห่วงบ้านมากๆก็เลยรับคนมาดูแลบ้านแค่วันเดียวเท่านั้นขอคนที่มีประวัติดีไม่เคยเป็นโจรสามารถเดินทางมาสมัครที่บ้านได้เลยแต่ว่าก็หนึ่งหมื่นบาทก็ถือว่าดีแหละแต่ว่าได้แค่คืนเดียวไงฉันก็ต้องไปหางานใหม่ฉันก็เลยคิดว่าฉันจะลองสมัครดูอย่างน้อยหนึ่งหมื่นบาทก็ได้ค่าอาหารแมวค่าอาหารหมาหรือไม่ก็ค่าอาหารตัวเองอะไรเงี้ย
เออก็ก็ถูกของนายถือว่าเป็นก็ถือว่ารายได้มากรายได้เยอะนะวันเดียว
เออ ใช่ก็ก็เยอะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ประมาณสักเย็นๆฉันจะลองไปสมัครงานดูเย็นๆแล้วกันนะฉันบอกว่า
ได้ได้
หวังว่าเขาจะรับฉันนะเว้ยฉันประวัติก็ดีไม่เคยเป็นโจรถึงจะขโมยเงินนายไปเติมเกมก็เถอะอุ๊ย
ใช่แล้วล่ะนะฮะ
อ๋อมันเป็นเรื่องความลับของฉันอะไม่เป็นไรหรอก
อ๋อโอเคแล้วไปเฮ้ยเงินกู้
โอ ยไอ้นั่นอยู่ไหนเนี่ยฉันหานั่นไม่เจอมานานแล้วเนี่ยไอ้
นี่ อะไรอ่ะ
เงินที่ฉันแอบนายไว้อะ <laughs>
อ๋อ <laughs> เอาไม้ฟาดหัว
เอาล่ะเดี๋ยววันนี้นอนพักเอาแรงหน่อยดีกว่าว่ะแล้วพรุ่งนี้จะไปสมัครงานเฮ้ยขอให้สมัครเธอขอให้สมัครติดเธอขอให้รับเธอหนึ่งหมื่นบาทวันเดียวก็ดี เอาล่ะขอบคุณที่มาส่งมาเลยนะครับ
เออแต่ทางปลอดภัยนะ
โอ้ยเขาทหารมารับเราเลยเหรอเนี่ยโอ้โหแค่บอกเอ่อเทศโทรไปกิ้งเดียวบอกว่ามารับหน่อยได้ไหมครับพอดีบ้านอยู่ไกลเกินโอ้โหที่นี่มันโคตรหรูโคตรรวยใครอีกเนี่ย
เออสวัสดีฉันคือเจ้าของบ้านนะ
โอ้เจ้าของบ้านเอ้ยสวัสดีครับพอดีผมจะมาสมัคร
เออผ่าน
ผ่าผ่านเลยเหรอ
เออใช่แล้วก็ก็มีนางคนเดียวเด็ที่มาน่ะ
อ๋อก็ก็ก็ใช่ครับก็ผ่านเลยแล้วผมต้องทำอะไรบ้างครับ
ไม่มีอะไรมากก็แค่อยากให้คนแปลกหน้าเข้าบ้านฉันแล้วก็คอยเฝ้าบ้านด้วย
คอยเฝ้าบ้านอย่าคนแปลกหน้า แค่นั้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็สักหกโมงครึ่งหกโมงเช้าก็ออกจากบ้านได้เลยแต่ฉันจะกลับมา
เดินเดินทางสะดวกครับเอ้ยเดินทางสะดวกเดินทางปลอดภัยครับ
เออเจอกัน
เดินทางปลอดภัยครับผมโอ้โห แค่เราเฝ้าบ้านก็ได้ละหมื่นหนึ่งอะเนี่ยสมัครงานอะไรจะง่ายขนาดนี้วะเนี่ยอ๋อที่เขารับเราเลยเพราะว่าเรามาคนเดียวใช่ดิมันโคตรไกลเลยดีนะถ้าเขาไม่เอาเรือมารับนี่เราคงไม่ได้มาเนี่ยโอ้ยบ้านหลังนี้เหรอที่เราต้องมานั่งเฝ้าเนี่ยโอ้โห ขอเฝ้าถาวรเลยไม่ได้หรอวะบ้านโคตรใหญ่เลยอะ ใหญ่กว่าบ้านเรามาแบบพันเท่าร้อยล้านเท่าเลยเนี่ย โอ้โหดูดิมีแมวด้วยมีชั้นหนังสือมีห้องนั่งเล่นทีวีทีวีใหญ่กว่าใหญ่กว่าห้องนอนเราอีกโอ้โห โซฟานี่มีโต๊ะกินข้าวด้วยแล้วก็มีบาร์ทำอาหารมีสวรรค์ของคนทำงานที่ชัดอ๋อที่เขาแบบเขากล้าที่จะให้คนคนแปลกหน้ามาเฝ้าบ้านเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดโอ้เสียดายเคียวยะไม่ได้มาว่ะ ไม่งั้นนะหืมสบายจัดเลยอะไรเนี่ยมีหนังสือด้วยเนี่ย หนังสืออะไรวะเปิดอ่านดิหนังสือเขียนว่าไอ้ อะสวัสดีครับกล้องวงจรปิดอันนี้ผมกำลังอ่านหนังสือนะครับผมไม่ได้ทำอะไรมีพิรุธเลยกฎข้อที่หนึ่งอ๋อเป็นกฎของที่นี่มั้งเขียนว่าหลังจากเวลาเที่ยงคืนในยามวิกาลแบบนี้นายเชื่อใจได้แค่ตัวเองเท่านั้นทางที่ดีนายควรหาที่ซ่อนหรืออาวุธไว้ป้องกันตัวสักหน่อยเพื่อความปลอดภัยของตัวนายเองเพราะหลังจากนี้จะมีหลายสิ่งเกิดขึ้น แปลว่าอะไรวะหมายถึงจะมีโจรหรืออะไรงี้มาบ่อยๆใช่ปะ งั้นได้ฉันจะลองไปหาอาวุธหรือไม่ก็หาที่ซ่อนกันอุ้ยมีชั้นใต้ดินด้วยเนี่ยโอเคสมมติถ้ามีโจรเกิดขึ้นฉันไม่แอบแถวนี้ดีกว่าวะ มีชั้นใต้ดินมีคาราห้องคาราโอเกะด้วย โอ้โหนี่ห้องอะไรเนี่ยโอ้นี่ห้องสังสรรค์มีแบบ มีแบบบาร์เต้นมีคนขาย เอ่อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีคาสิโนฉันไปแอบที่ร้านถ้าสมมติมีปัญหานะไปหาอาวุธก่อนดีกว่า ไม่มีอะไรเลยเว้ยมีแต่อ๋อนี่ไงเจอแล้วอันนึง มีแต่มีดอะนะมีดทำครัวมันจะไปปกป้องอะไรได้วะเนี่ยอ๋อที่ผมถือนี่ไม่ใช่จะจะมาทำร้ายเขาของหรืออะไรนะฮะหมายถึงเออป้องกันตัวเหมือนตามกฎที่บอกเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะกุญแจมือปืน อ๋อแบตเตอรี่ไฟฉาย โอเคงั้นฉันหยิบปืนมาก่อนเลยอย่างแรกชึบเขาบอกให้ป้องกันตัวปืนคงไม่เป็นไรหรอกมั้งอุ๊ย ชิบหายแล้วอ๋อปืนปืนลั่นนะครับอุ้ยไม่ได้ปลดปลด safety ไว้ทำไมวะเนี่ยแล้วก็มีกุญแจมือเอาไว้จับจับคนใช่ไหมเนี่ย กุญแจมือเหรอเออก็ก็หยิบไปก่อนแล้วกันเผื่อมีโจรมีโจรจะได้แบบจับมันเลยจะได้แบบเออจะได้สบายใจฮะเออมีมีของไว้สบายใจกว่ากฎมันมีแค่นี้เหรอมันไม่มีอย่างอื่นแล้วเหรอเราอ่านสิกฎข้อที่สองเขียนว่า หากพบเจอคนแปลกหน้าฉันไม่รู้ว่าจะให้นายทำยังไงดีนายสามารถตัดสินใจได้ตัวเองแต่ผลลัพธ์ที่ตามมานายต้องรับมันให้ได้หากไม่เจอก็ถือว่าโชคดีไป ผลลัพธ์ที่ตามมาหมายถึงอะไรอ่ะก็สมมุติถ้าเรายิงคนแปลกหน้าที่เราไม่รู้จักยิงเลย เราก็ต้องติดคุกใช่ปะแต่สมมติถ้าเราปล่อยไป มันมาทำร้ายเราเราก็ต้องเจ็บตัวอีกโอ้โห ยยากจังวะเอาถ้ามาคนเดียวอาจจะรับมือได้อยู่แหละ ใช่ไหมเจ้าเหมียว
โอ้ยหิวจังเลยใครจะพอมีอาหารให้เราไหมครับโอ้ยหิวจังเลยนะ
นายต้องคอยช่วยฉันดูด้วยนะเว้ยฉันจะลูบหัวนายเป็นรางวัลให้อ่ะเนี่ย
โอ้ยหิวจังเลย
เฮ้ยไอ้เหมียวเสียงใครอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ลูกเออแกน่ะ อยู่อยู่ตรงนั้นเลยฉันมีปืนปืนจริงด้วย
โอ้ยอย่าเพิ่งยิงนะครับผมมาดี
มาดียังไง บ้านคนอื่นนายไม่เคยโดนสั่งสอนเลยไงว่าห้ามเข้าบ้านอื่นโดยแบบในในยามวิกาลหรือในตอนคืนเนี่ย
ผมเข้าใจครับแต่ว่าผม หลงเกาะมาหลายวันแล้วตอนนี้ผมหิวมากเลยน้ำก็ขาดแคลนน้ำก็ไม่มีอาหารก็ไม่ได้กินมาสามวันแล้วครับผมกินแต่น้ำทะเล
กินได้ไงวะน้ำทะเล โอ้ยน่าสงสารวะเอาเราไปชอบเองเออเข้ามาก่อนมามานี่ มานี่ขึ้นมาแต่ฉันขออย่างนึงนะลุกขึ้นชึบ ฉันขอจับนายไว้ก่อน
จับทำไมล่ะครับ
มันเป็นเอ่อเรื่องปกตินะตามมาฉันต้องจับนายไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวฉันจะพานายไปหาอะไรกินเองบ้านฉันนะโอเคปะ
โอ้ขอบคุณมากมากเลยครับอุ้ยแมวน่ารักชะมัดเลย
ตามมาตามมาตามมานั่งลงนั่งลงไปนั่งที่อ๋อยืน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 นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโซฟาเปื้อนเอา โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวนี้มีของกินอยู่นี่มาฉันให้ไก่แล้วกันนะนายโอเคปะ
อะไรก็ได้ครับผมกินได้หมดเลยนะ
โอเคเสร็จแล้วอ่ะนี่นายเอาไป ไก่สองชิ้น
โอ้ยมีน้ำด้วยไหมครับ
น้ำหมออยู่ที่นี่ปะวะอ่ะมีน้ำอยู่อ่ะ ฉันไปสองขวด
โอ้แต่คุณต้องปลดล็อกกุญแจมือก่อนผมก่อนผมกินไม่ได้
เอ้ยก็ได้วะ กุญแจอยู่อันไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไงกล่องนี้ไง อ่ะเจอแล้วอ่าอ่าอันนี้หยุดหันหลังมา หันหลังมา โอเค นายก็รีบรีบออกไปได้แล้วนะ
ขอบคุณมากเลยครับที่ดูผมอ๋อผมมีรางวัลให้คุณด้วยครับ
รางวัลอะไรอ่ะ
อ่านี่ครับเป็นเครื่องรางของขลังที่ผมเดินมาจากพ่อผมเมื่อนานมาแล้วนะครับ
เออเอามาก็ได้ก็รีบรีบไปแล้วกันเอามา
ขอบคุณมากเลยครับผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ขอบคุณมากเลยครับ
เออรีบรีบไปซะ ให้มาทำไมวะเนี่ยเครื่องรางของขลัง แค่แค่เนี้ยนะ เอาไว้ไล่ผงไล่ผีได้ไงวะฉันไม่เชื่อเรื่องผีเว้ย นี่แมวแกกลัวปะนี่แน่กลัวหรือเปล่าล่ะฉันจะมีด้วยนะ อะไรอะไรมีข้างหลังฉันเหรอ เฮ้ยใครอะเฮ้ยหยุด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 อย่าอย่าเข้ามาฉัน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 มีปืนนะเว้ย แกเป็นใครเนี่ยมาขอข้าวกินเหรอได้ได้เลยได้ได้อยู่แต่ว่าต้องต้องรอฉันก่อนเฮ้ยฉันบอกอย่าเข้ามาฉันมีปืนนะเว้ยเฮ้ยฉันบอกอย่าเข้ามาเฮ้ย มันเข้ามาได้ไงอะอุ้ยมันไม่กลัวเราเลยเหรอเฮ้ยฉันฉันมีปืนนะเว้ยแกเป็นคนปะเนี่ยไอ้ยเธอเป็นคนปะเนี่ยไม่ใช่แกมันเป็นผู้หญิงอุ้ยไฟไฟติดแล้วไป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 ดีกว่าอุ้ยไฟติดดับมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วลงข้างล่างก่อน เฮ้ย เฮ้ยข้างล่างมีไฟสำรองอยู่เฮ้ยโอ้โหมันก็มีแต่มันก็ดับได้อยู่อะชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอาไงดีวะเอาไงดีวะมันตามมาไม่เลิกเลยอะชิบหายแล้วหาที่ซ่อนกันเฮ้ย ชึบห้องอะไรวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นห้อง ห้องอะไรอะ ห้องเก็บของหรือเปล่าอะชิบหายแล้วฉันควรทำไงดีอะปืนขู่ไปฉันไม่อยากยิงคนด้วยจะติดคุก กฎข้อต่อไปมันเขียนอะไรหรือเปล่าวะกฎข้อที่สามเขียนว่าหากไฟดับให้รีบออกจากตัวบ้านโดยทันทีเพราะในตอนนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในบ้านและเธอพร้อมจะพานายไปอยู่ด้วยแค่เพียงสัมผัสเพราะฉะนั้นรีบออกมาและอย่าให้เธอเห็นนาย โอ้โหต้องออกจากบ้านเลยเนี่ย ชิบหายแล้วว่ะ อุ้ยชิบหายจริงชิบหายจริง โอเคถ้ามันเข้ามาฉันต้องรีบสไลด์แล้วหนีไปเข้ามาเลย วึบโอ้ยชึบได้อยู่โอเคพลาดแต่ได้อยู่ชิบหายแล้วโอเคขังแม่งไว้ในนั้นแหละฉันต้องรีบหนีออกจากบ้านก่อนชึบโอ้ยโอ้ยมันมีกฎอะไรในแนวนี้ด้วยวะเนี่ยเจ้าของบ้านมันคิดเล่นเล่นอะไรกับเราอยู่วะเนี่ยโอเค ออกจากตัวบ้านออกจากตัวบ้านเขาบอกให้ออกจากตัวบ้านเฮ้ยออกจากตัวบ้านก่อนเลยโอ้ยโทรหาเคียดีกว่าวะคิวคิวคิวยะฮัลโหล ฮัลโหล ได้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 ช่วยมาหาฉันได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันส่ง จี พี เอส ไปให้ที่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 ตามนี้เลยรีบมาหาโดนเลยเพื่อนฉันเจอผีว่ะเอางี้ถ้านายมาฉันแบ่งให้ห้าพันโอ้รีบมาเลยเออดีมากดีมากรีบรีบมาเลยเพื่อนเร็วเร็วเร็วเลยชิบหายแล้วเรือไปไหนวะเนี่ย อุ้ย เรือก็ไม่มีโอ้โห เขาไอ้นี่นี่ว่าเจ้าของเจ้าของบ้านเขาเอาเรือไปนี่ว่าโอ้โหเอาไปแบบเอาไปเลยอ่ะแล้วมันจะออกมาปะวะไอ้ผีตัวเมื่อกี้แม่ง นี่ไงนี่ไงมันตามมาอีกแล้วเอาล่ะรอบนี้ฉันจะยอมติดคุกเพื่อให้ตัวฉันจะไม่ต้องเจอผีอีกเหี้ยกระสุนแม่งไม่โหลดโอ้โหมาแล้วเออเออเออ ไม่เป็นไรเลยกูวิ่งแล้วผีนี่หว่าเฮ้ยโอเคฉันเชื่อเรื่องผีแล้วแม่งเอ้ยโอเควิ่งก่อนวิ่งก่อนเลยวิ่งก่อนเลยมันตามมาแล้วอู้ยิงไม่เป็นอะไรเลยอะ ฉันว่าฉันก็ยิงโดนนะเว้ยโอ้โหไม่เป็นอะไรเลยฉันวิ่งแล้วเว้ยวิ่งก่อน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 เฮ้ยเฮ้ยรีบปีนก่อนชึบปีนแล้วเว้ยเมื่อไหร่มันจะมาวะเนี่ยเคียมันไม่โทรมาสักทีวะโอเค
แซมแม่
ขึ้นก่อนเสียงใครเสียงใครอะผีพูดได้เหรอ
แซมแม่นายอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเคียโทรศัพท์ก็ไม่ได้เปิดนี่หว่าเสียงเคียจากไหนวะเนี่ยเอ้ย
แซมแม่
เคียบนหัวนี่บนหัว
ไปทำอะไรบนนั้นอ่ะ
อ๋อโหกูถามมาแปลกกูหนีผีไปเนี่ยเอ้ยแต่ว่านายมาทำไมนายมาไม่โทรมาเพื่อนจะได้ไปรับ
พี่อะไรวะ แบตหมดเลยดิ
โอ้แล้วมาได้ไงเนี่ยครับนั่งเรือมาเหรอ
เออเออใช่ใช่ใช่ฉันนั่งเรือมา
โอ้ยอันนี้ ฟังฉันค่อยคุยเพื่อนเข้าบ้านก่อนเร็ว แถวนี้มีผีเว้ยมีผีผู้หญิงผมยาวอยู่ไม่รู้ไปไหนแล้วเนี่ย
อ่ะ ฉันฉันมาก็ไม่เห็นอะไรนะ
อ๋อเหรอนายไม่เห็นเลยเลยเหรอเอ้ยโอ้ยนายที่ดวงดีใช่ไหมเลยไม่เจอผีฉันเจออยู่คนเดียวเนี่ยไปเพื่อนเข้าบ้านก่อนอย่าเพิ่งคุยโอเคเฮ้ยเข้ามาในบ้านเนี่ยปลอดภัยชะมัดเลยเฮ้ยรู้สึกดีอะไร
ไม่มีนะ เออ แต่ไม่ฉันแบบแบบโทรศัพท์ทั้งหมดคราวหลังถ้าจะเรียกอะไรฉันก็ใช้ของที่อยู่ในกล่องนี้แล้วกันนะแต่ว่า
มีอะไรอ่ะมันคืออะไรพูป่ะใช่ไม่ผิดอ่ะเปิดกล่องดูอยู่
ใช่มันใช่ใช่มันคือพูนะ
อ๋อใช่กดข้อสี่อัน ข้อที่สี่มันเขียนด้วยเขียนว่าเนี่ยฉันจะบอกให้นะสมุดที่ฉันเจอเนี่ยกฎโคตรแปลกเลยแต่อันอันนี้ด้วยเนี่ยไม่ว่านายจะอยู่ที่ไหนตาของนายจะเริ่มมืดมัวสิ่งที่นายควรทำคือรีบกลับเข้าไปในบ้านเพราะตอนนี้รอบตัวนายไม่ได้มีแต่นายอีกต่อไปแล้ว
อะไร คืออะไร อืม
คืออะไรอ่ะเฮ้ยทำไมฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
เพื่อนแซมมี่ ฉันฉันก็มองอะไรไม่เห็นเหมือนกันอะนายอยู่ไหนเนี่ย
จะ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 ไม่รู้ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยเกียร์นายอยู่ไหนอ่ะฉันมองอะไรไม่เห็นเลยเพื่อน หุยเงียบไปไหนเนี่ย
แซมมี่นายอยู่ไหนเนี่ย
มีเสียงอะไรข้างหูฉันเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้อ่ะฉันได้เสียงพงเสียงผีด้วยเพื่อนแม่งผีมันหลอกเราเว้ย ยิงก่อนเลยอีอุ้ยไม่เอาเดี๋ยวโดนยิงยิงกูย้าย
แซมมี่นายยิงอะไรอะ
จะจะยิงอะไรก็ไม่รู้ฉันหาใครไม่เจอเลยเฮ้ย มันจะโดนล็อกกุญแจมือเพื่อน
แซมมี่ทำเสียงอะไรอะ
ฉันโดนฉันโดนล็อกกุญแจมือช่วยด้วย เฮ้ย
แซมมี่แซมมี่นายสลัดมันได้ไหม
ไม่ไม่ได้ฉันไม่มีตัวสลักฉันพยายามดิ้นอยู่เนี่ยไม่ได้เลย เฮ้ย
ไหวไหมเพื่อน
หายแล้วว่ะเอาไงดีวะเนี่ย โอ้ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยเพื่อนมีเสียงผีเต็มไปหมดข้างๆหูฉันเนี่ยมันเป็นกระเสียงกระซิบเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายมีทุกอย่างเลย
แย่แล้วเอาไงดีเพื่อน
ฉันก็ไม่รู้ว่าเพื่อนฉันเดินไปเดินมาฉันหาน้ำไม่เจอฉันเอาของในกล่องก็ไม่ได้เพราะฉันโดนกุญแจมืออยู่หมายทำไงดีวะไงดีวะเฮ้ยเราควรทำไงดีวะเนี่ยมีอะไรสามารถมาเอาออกเอาเอาออกได้มั้งวะเนี่ยโอ้ยเอาของในกล่องไม่ได้โอเคฉันจะพยายามลองดิ้นก็ได้เนี่ยดีขึ้นอ่ะโอ้ย
สามีอะไรอยู่ไหนฉันมองไม่เห็นอะไร
ดิ้นดิ้นฉันฉันพยายามดิ้นอยู่เพื่อนฉันพยายามดิ้นอยู่ เฮ้ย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 ฉันฉันไปผีอยู่ข้างหน้าฉันด้วย
อะไรในในผีในผีเพื่อน
ตรงกลางบ้านเลยกลางบ้านเลย
กลางบ้าน
เฮ้ยนี่ไงอยู่อยู่ข้างหน้าฉันเนี่ย
อยู่ไหนวะ กลางบ้านมันคือตรงไหนเพื่อน
รู้สึกว่าไม่ได้มีแค่ตัวเดียวมันมีหลายตัวเลยอยู่ตรงทีวีฉันอยู่ตรงทีวี เฮ้ยโอเครีบออกสิวะรีบออกสิวะรีบออกสิวะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่ผ่านไปแล้วไปเกี้ยผีอะ
สามี ฉันฉันอยู่ชั้นชั้นบนน่ะ
ไปหนึ่งหาทางขึ้นไม่เจอเฮ้ยเฮ้ย ชุบโอเคฉัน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 อยู่ตรงชั้นหนังสือโอเคเฮ้ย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 ผีผีผีตรงนี้ก็ผีนั่นก็ผีเฮ้ย จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
เพื่อน นายเอากุญแจออกได้ยังเนี่ยฉันเอาออกได้แล้วนะ
นิดเดียวมันจะหลุดแล้วโอ้ใครมาใส่มือฉันวะเนี่ยฉันพยายามออกแล้วนิดเดียวใกล้ใกล้จะใกล้จะใกล้ใกล้ใกล้จะพังแล้วกุญแจมือเนี่ย เฮ้ย โอเคโอเคเฮ้ยโอ้ยมันจะหลุดเลยผีเนี่ย โอเคพังแล้วโอเคสวย โอเค แล้วฉันฉันฉันต่อไปมันขึ้นทางไหนวะเนี่ยจะหาทางขึ้นไม่เจออุ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยไฟฉายไฟฉายโอ้ยมีไฟฉายอยู่สวยสวยสวยปึ๊บติดดิวะโอ้ยติดติดอยู่แต่ว่าหน้าฉันยังดำอยู่เลยเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือยังดำอยู่มองอะไรไม่เห็นเลยเฮ้ย เฮ้ย ลงไปข้างหลังนี่ว่ะฉันข้างหลังก็จบปะวะหนึ่งสองสามสี่ นี่นี่นี่กีไปสีผีบ้านี่ไง อุ้ยทุกอย่างดีขึ้นแล้ว อุ้ยเมื่อกี้เราถือเครื่องรางปุ๊บหน้าเราก็หายดำทันทีเลยแล้วก็ผีหายไปด้วย โอเคเก็บไว้ของดีสงสัยเครื่องรางนี่ยังใช้ได้อยู่เคียได้อยู่ไหนอะ
แซมมี่นายอยู่ไหนอะ
กลางบ้านเพื่อนได้อยู่ไหนอะ
ฉันอยู่ในห้องฉันอยู่ในห้องน้ำทำไมตรงนี้มันแตกวะเพื่อน
ห้องน้ำห้องห้องน้ำตรงไหนวะข้างบนข้างล่างอะ
กำลังลงไปเนี่ย
อ๋อข้างบนเหรอโอ้โหแม่งนายไปไหนมาเนี่ยฉันแม่งสู้กับผีต้องสองสามตัวเนี่ย
ใช่ ฉันแอบดูนี่เนี่ย แล้วบ้านเขาพังนี่นายรับผิดช้อบไหวไหมเนี่ย
โอ เอา เอาน้ำแตกเหรอน้ำรั่วแน่เลยอ่ะ โอ้ไม่เราเดี๋ยวเขาบอกเขาแล้วกันโอ้ยเครียดว่ะเพื่อนฉันเครียดว่ะฉันเจอผีคนเครียดเลย
แล้ว แล้วแล้วเมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันฉันโดนกุญแจมือด้วยเนี่ยไอ้ผีแม่งโคตรเกรียนอ่ะผีใส่กุญแจมือฉันด้วยอ่ะ โอ้ยโอเคไม่รู้อ่ะอ่านหน้าต่อไปอ่ะเผื่อมีสมุดอะไรอ่านอีกฉันว่าอาจจะเป็นคำเตือนก็ได้ในสมุดเล่มนี้
ใช่เหรอ
กฎข้อที่ห้าเขียนว่าในช่วงเวลานี้จะมีกองทัพผีมายืนเรียงกันอยู่หน้าบ้านให้ยิงเฉพาะตัวสีแดงเท่านั้นอย่ายิงตัวสีขาวเพราะพวกเขาเป็นเพียงวิญญาณบริสุทธิ์ เขาว่ากันนะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ฉันต้องเป็นคนนักล่าผีวะเนี่ยตามมาเพื่อนอยากรู้ก็ตามมาเดี๋ยวฉันพาไปดู ไหนวะเพื่อนดูดิมันมีจริงไหมเนี่ยโอ้โหมีจริงนะดิ เชี่ยผีเต็มบ้านเราเลยเพื่อนไอ้ไม่ใช่บ้านเราบ้านบ้านเจ้านาย
เพื่อนไม่ใช่ไม่ใช่บ้านเราบ้านเขา
โอเคดีวะเขาบอกว่าให้ยิงตัวสีแดงเท่านั้นโอเคได้ตัวแดงตัวแดง
โอเคดิ โอโอเค
ตัวแดงโอเค
ปืนปืนปืนมาแช่ไงวะ
อ๋อก็แค่เล็งเฮ้ยน่าจะยิงตัวสีขาวดิวะใครยังบอกยิงตัวสีแดง
เฮ้ย เฮ้ย ฉัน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 ยิงตัวสีแดงอยู่แต่มันไม่โดนตัวสีขาวเพื่อน
เออดีๆดีๆเพื่อนดีๆดีเฮ้ยทำไมฉันเจ็บอ่ะ
เฮ้ย
ฉันโดนอะไรอ่ะ
อะไรอะ
เฮ้ยแต่ ฉันทำไมฉันเจ็บวะฉันรู้สึกโอเคยิงยิงตัวสีแดงนะเพื่อนโอเคปะ
อะไร หรือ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 เพราะนายหรือเพราะแล้วเราไปยิงตัวสีขาว
ไม่รู้นายยิงอยู่คนเดียวฉันไม่ได้ยิงเลยเนี่ย
ฉัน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 ยิงตัวสีตัวสีอ๋อขาวด้วย
ดีๆเพื่อนดีๆยิงตัวแดง
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นายยิงตัวขาวอีกแล้วยิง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 
เมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ตัวสีแดงกับสีขาวมาซ้อนกันเพื่อนแต่ดูนะฉันจะยิงฉันฉันฉันจะเล็งไอ้ตัวฉันฉันจะเล็งไอ้ตัวสีแดงเห็นไหม
โอ้โอ้ยิงดียิงดียิงดี เฮ้ย เฮ้ย นี่ฉันรู้แล้วถ้านายยิงยิงยิงตัวสีขาวฉันจะยิงเจ็บเว้ยอย่าอย่ายิงอย่ายิงตัวสีขาวเยอะยิงตัวสีแดงเดียวเพื่อน
อะไร โอโอเคโอเคโอเค
ฉันเริ่มเจ็บด้วยเนี่ยเอ้ยชึบโอเค
หรือว่าฉันไม่หรือว่าฉันไม่ควรยิงวะ
โอ๊ยได้ยิงสีขาวอีกแล้วเนี่ยเดินอีกไหมน่ะ
ฉันยิงสีแดงฉันยิงตัวนั้นเห็นไหมน่ะ
โอ๊ย
อ่ะ
โอ้ย ฉันเจ็บเนี่ย
ฉันใช้ปืนฉันฉันใช้ปืนไม่เป็นเพื่อน
นายตั้งใจไหมเนี่ย
ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันจะทำให้นายเจ็บทำไมอ่ะ
อุ้ยเอาดีๆเพื่อนฉันฉัน ฉันเจ็บด้วยเห็นไหมเนี่ยฉันฉันยิงตัวสีแดงโคตรแม่นเลยเนี่ย โอเคฉันเคงโอเคหมดแล้วไม่ต้องยิงแล้วเฮ้ยอ๋อเออยิงดิยิงดิอ่ะยิงดิอ่ะยิงดิ
โอเค โอเค เหลือตัวนึง เหลือเหลือตัวนึง นี่ไงเห็นไหม
โอเคสวยอ่ะยิงอีกยิงตายเลยเพื่อนโอ้เจ็บเฮ้ยอ่ะยิงตัวสี
ปืนมัน
ขาวอีกแล้วมึงเนี่ย
มัน มันมันมันเขาเรียกว่ากระสุนมันเบี้ยวเพื่อน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรหมดแล้วหมดแล้วเพื่อนเข้าบ้านเข้าบ้านเดี๋ยวพวกนี้มันคงหายไปเองอ่ะ โอ
โอเค้
ยเจ็บว่ะ โอ้ยมึงยิงตัวสีขาวอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้ยไม่รู้อ่ะฉันรู้สึกเหมือนหัวใจฉันโดนบีบแบบ
มันเป็นยังไงวะ
ทีนึงอ่ะตอนที่นายยิงตัวสีตัวสีขาวอ่ะ
คือยังไงวะไม่เข้าใจวะ
เจ็บจริงเว้ยเจ็บจริงเว้ยไม่รู้เหมือนกันอ่ะหน้าต่อไปกัน กฎข้อที่หกปะ ในบ้านหลังนี้มีบางสิ่งประหลาดซ่อนอยู่ นายมีเวลาสามสิบนาทีก่อนที่มันจะเข้ามาและฆ่านายหามันให้เจอแล้วกำจัดมันทิ้งซะ โอเค ช่วยกันหาเดี๋ยวนี้เลยเพื่อน
เราจะหาจากไหนอ่ะมันบอกมีตัวอะไรอยู่หน้าบ้านไปไปรู้ไหม
ฉันก็ไม่รู้ ไม่ใช่ครับหน้าบ้านมันบอกว่าอะไรนะในบ้านไม่ใช่หรอ มันบอกในบ้านหลังนี้นายบอกหน้าบ้านอะไรเนี่ยฉันไปหน้าบ้านฉันจะเสียเวลาเอาด้วยเร็วช่วยหาเร็ว
ในบ้านเหรอ งั้นเราลองหาเพื่อน
เออนายหาข้างล่างฉันหาข้างบนไป
ได้ได้ได้
ฉันฉันรอขึ้นไปชั้นสองกัน อ๋อชั้นสองทางนี้ดีกว่าทางโอ้ยเคียจะได้เรื่องไหมเนี่ยทำอะไรพลาดตลอดเลยเว้ย ไม่เจออะไรเลยวะเนี่ยเคียมาเจออะไรหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหน้ำก็จะทะลักอยู่อีกเคียเพื่อนเจออะไรหรือเปล่าอ่ะ
ว่าไม่เจอเลยเพื่อนหรือว่าไอ้พวกนี้วะ
นายอยู่ไหนเนี่ย
ที่อยู่ข้างล่างเพื่อน
ข้างล่างอ๋อไหน
หรือว่าจะเป็นไอ้พวกนี้วะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาเป็นคนนั่นอย่าอย่ายิงอย่ายิงเขาเป็นคนเฮ้ยโอ้โหนายอย่ายิงเขาดิ
คนเหรอ
เออเขาเป็นคนมานี่ยิงเขาฉันว่าฉันรอนั่นนายนายหาข้างล่างไม่เจอแล้วฉันว่าอยู่ข้างนอกเว้ย
อ่ะ
เราไปหาข้างนอกกันปะ
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันจะไปเช็คหน้าบ้านส่วนนายก็ไป
เออเช็คเช็คข้างหลังกัน
โอเค
โอ้ยหาไม่เจอเลยเว้ยผีเนี่ยเฮ้ยใครโทรมาเนี่ย โอเคนะนี่ ฮัลโหล
ฮัลโหลเออแซมมี่
ว่าไง
มันแล้วมันจะไปยังไงต่อวะตอนตอนนี้ฉันถึงท่าเรือเนี่ย
เจอยัง ฮะ ไปยังไงต่อหมายความว่าไงอ่ะ
ก็ก็นายบอกให้ฉันมาเนี่ยฉันมาถึงท่าเรือแล้วแต่ว่ามันไม่มีเรือมารับเลยเนี่ยเออฮัลโหล
ชิบหายแล้ว
ฮัลโหลแซมมี่
เอ้าเคียฮัลโหล
ทำไมสัญญาณไม่ดีแล้ววะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลแซมมี่
เอาชิบหายแล้วสัญญาณขาดชิบหายแล้ว เหลืออีกยี่สิบเหลือตอนนี้ผ่านไปแล้วยี่สิบแปดนาทีเหลือสองนาทีหรือว่าฉันก็ว่าแล้วทำไมมันแปลกๆทำไมเคียะมันไอเคียะตัวนี้แม่งตัวปลอมแน่เลยคือว่าอยู่ว่าทำไมมันถึงยิงเรารัวๆเลยไอ้ยิงตัวสีขาวรัวเพื่อทำให้เราเจ็บก็ว่าอยู่ทำไมกฎข้ออื่นมันดูยากขึ้นตั้งแต่แบบตั้งแต่มันมาเนี่ยไฟบ้านก็ดับไม่ติดอีกเลยแล้วก็อยู่ก็มีคนใส่คนใส่คนใส่กุญแจมือฉันว่าไอ้หมอนี่มันต้องใส่กุญแจมือฉันแล้วก็ทำให้ผีมันหลอกฉันง่ายขึ้นแน่เลยแม่งมันคือเคียะตัวปลอมเว้ย เอาล่ะ ฉันจะไปยิงมันเจอตัวแล้วเว้ยเจอตัวแล้วเว้ยโอเคพอแกเนี่ยทำให้ผีบ้านหลังนี้แม่งเยอะขึ้นฉันว่าต้องเป็นแกแน่เลย
แซมมี่นายเจอไหมอ่ะ
เฮ้ย ฉันรู้ความจริงหมดแล้วแกโดนฉันยิงแน่ไอ้เคียบอม
อะไรอ่ะ โอ้
เอ้ยเอ้ย
นายทำอะไรโอ้นายทำอะไรเนี่ย
แกไม่ใช่เพื่อนฉันว่าแกมันคือผีโง่ๆเองไอ้ไอ้ไอ้เฮ้ยมันแปลงร่าง
นายรู้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมันแปลงร่างมาแล้วแปลงร่างมาแล้วกระสุนฉันหมดกระสุนฉันหมดมันตัวบ้าเลยวะเนี่ยไม่ผีจริงด้วยโอเคไปกระสุนก่อนไปกระสุนก่อนมันเป็นกระสุนด่วนเลยไปกระสุนด่วนเลยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วอุ้ยผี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 นี่ผี โอเคกระสุนยังมีอยู่โอเคโอเคโอเคสวยสวยสวยโอเคมันเข้ามาแล้วมาดิมาดิ โอ้โหกูยิงไม่เข้าเลยโอ้ยดีว่าไงดีวะตัวยาวมาเลยมันจะถึงมาวะเนี่ย เฮ้ยชุบชุบโอเคชุบชุบไปก่อนไปก่อนโอเควิ่งก่อนชุบเอ้ย โอเคก็เข้าอยู่แต่มันเข้าไม่มาก เฮ้ยจะรอดจากยังไงวะเนี่ยจะรอดยังไงวะเนี่ยจะรอดยังไงวะเนี่ย เอ้ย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 ฮุบฮุบโอเควิ่งหลบฮุบชุบชุบเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยไม่ไม่เข้าเลยเพื่อนไม่เข้าเลยไม่เข้าเลย หรือว่า ถ้าถ้าเราใช้เนี่ยลองใช้ดูหน่อยแล้วกันนะชึบไปหนึ่งกิ้งก่อนชึบโอเคหนึ่งสองสามนี่แน่ เฮ้ยโดนอยู่โอเคแต่ว่านี่ใช้ได้ นี่แน่โดนไปดิ นี่แน่ โอเค นี่แน่ โอเค นี่แน่ อุ้ยใช้ได้จริงมารัวๆแล้วกันหนึ่งที นี่แน่ สองที สามที ครั้งที่สี่ โอเคเดี๋ยวฉันลองทำรัวๆเฮ้ย เฮ้ย เชียร์นี่นายหรือเปล่าอ่ะ ต่อมาฉันไม่เชื่อว่านายเป็นคิวยาวเว้ยเพราะมึงมันตัวปลอม นี่แน่ นี่ไงตัวจริงด้วยนี่ไง โอเครอบนี้ที่สุดท้ายฉันจะเอาเนี่ยใส่ตัวนายเลยแล้วกันหี เอ้ยเอ้ยเอ้ยโดนไปโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิเอ้ยเอ้ยโดนไปนี่แน่นี่แน่นี่แน่เอ้ยเอ้ย หายไปแล้ว
เสียงอะไรวะนี่เนี่ยนี่เนี่ยไหนดูดิไอแซมมี่มันทำอะไรอยู่วะ
โอ้ยโคตรเหนื่อยเลยโทรศัพท์มันใช้ได้หรือยังวะเนี่ย
อยู่ไหนวะ
โทรก็ไม่ติด เฮ้ยเจออีกแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยแล้วมีปืนแล้วมึงมีปืนได้ไงเนี่ย
อย่าเข้ามานะ ฉันรู้นะว่าปืนอะใช้กับแกไม่ได้ อย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามานะ
อะไรวะ
อย่าเข้ามานะมึงจะไม่จะไม่หยุดเหรอ
เรื่องอะไรเป็นเด็กไม่ได้เพื่อนเรียกกูเรียกฉันมาทำไมเนี่ย
นี่แน่ อ้าว
อะไร อะไร
นี่แน่
อะไร
นี่แน่ไอ้ไอ้ไอ้ ไม่เป็นไรเลยวะ
โอ้โหไหนบอกไม่เชื่อเรื่องพงเรื่องผีแต่ถือแต่ถืออะไรเนี่ยกูซิฟิก
กูยิงนะ
เพื่อ โอ้ยโอ้ย ขากูมึงยิงปืนจริงมึงเล่นปืนจริงทำไมเนี่ย
เอ้า นี่ตายตัวจริงเนี่ย
เออกูตัวจริงไงเพื่อน
ฉันนึกว่านายตัวปลอมเอ้าโอ้โหย
ตัวจริงกูจะเป็นจะปลอมอะไรโอ้ย
แล้วมามาได้ไงเนี่ยมาได้ไงเนี่ย
ขากู เอ้าก็ก็ต้องไอ้นี่ไงใช้เจ็ตสกีแทนอ่ะเขาไม่รับจ็อบเสริมอ่ะ
อ๋อ อ๋อเออดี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 เดี๋ยวฉันจะกลับคืนนี้เลยฉันเจอผีที่บ้านหลังนี้ด้วยเว้ยเฮ้ยเป็นไง
โอ้พาพากูไปโรงพยาบาลก่อนขากูขากู
ฉันหน้าต่อไปก่อน ไปเงียบนายเงียบก่อน ก็ข้อที่เจเขียนว่านายคงเหนื่อยจากค่ำคืนนี้มากเลยสินะแต่ขอแสดงความยินดีด้วยนายผ่านมาได้แล้วหลังจากนี้นายจะพักผ่อนอย่างปลอดภัยฝันดีราตรีสวัสดิ์
โอ้ โห โรงพยาบาล โรงพยาบาล
กูทิ้งเลยสมุดเนี่ยทิ้งของทิ้งของกลางด้วยทิ้งหมดเลย
โอ้โหมึงบอกอะไรบางเนี่ยโอ้ย
ยกเว้นอันนี้ฉันจะเก็บไว้ในตัวตลอดชีวิตฉันบอกเลยฉันจะเก็บอันนี้ไว้ในตัวตลอดชีวิตเพราะมันช่วยฉันในคืนนี้เว้ยไปเพื่อนกลับบ้านเถอะ
อ๋อ แล้วช่วยมันช่วยมันจะรักษาแผลไหม
ต่อจากนี้แล้วฉันจะไม่เฝ้าบ้านคนเดียวแล้วเพื่อนฉันจะไม่รับงานตรงนี้แล้วฉันไม่ชอบเลย
โอ้โหลองกูด้วยลองกูด้วยกูเจ็บขา
เออรู้นะฉันยิงนายฉันว่าผีผีไงเออนายตัวจริงเนี่ยแต่เจตสกีไหนแล้วเพื่อนไปเร็วกลับบ้านแล้วไปเฮ้ย
ตัวจริงดิ
เฮ้ยไม่อยากอยู่แล้วที่นี่ไปเราไปดีกว่า